ข่าวด่วนสำหรับวันนี้นะครับทาง ESPN นะครับล่าสุดเลยครับยกให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่ top form สุดๆในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าโชปี้ครับแหละครับต้องบอกเลยนะครับว่าสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยรายงานข่าวบอกว่านี่คือทีมที่ in form สุดๆและจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในปีนี้นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเต็งแชมป์หลังจากที่ บีจี ปทุมเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะแบบถล่มทลายแต่ต้องบอกว่ารูปเกมน่าเป็นห่วงจริงๆสำหรับ บีจี ยูไนเต็ดแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ บีจี คือจ่าฝูงของการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในระดับสโมสรตอนนี้ครับและที่สำคัญนะครับทั้งสองทีมมีโอกาสเจอกันเองในรอบรองชนะเลิศละเอ้าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวคงจะต้องติดตามโดยเฉพาะคอมเมนต์แห่งความจริงนะครับที่พูดถึงกระต่ายแก้วในเกมที่ผ่านมานั่นเองทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับมาดูการแข่งขันในอาเซียนเนี่ยแหละครับต้องบอกว่าโอ้โหสโมสรจากไทยเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์แล้วก็ BG นะครับในรายการที่กลับมาแข่งกันอีกรอบหนึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันหายไปนานไงแล้วพอกลับมาแข่งกระแสในการตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีนะ อย่าง บีจี ปทุมเนี่ยถ้าพูดกันก่อนเลยนะครับนี่คือทีมที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยคาดหวังว่าน่าจะเป็นคู่ต่อกรนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในทั้งบอลลีกและบอลถ้วยนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับตอนนี้เนี่ยในถ้วยระดับอาเซียนเนี่ยก็กำลังจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่รู้จะได้เจอกันในรอบรองหรือรอบชิงไหมจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ต้องมาดูว่าไปตามนั้นไหมแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยอย่าง บีจี ปทุมครับถึงแม้ว่าแฟนบอลหรือว่าใครที่ติดตามดูแล้วก็บอกว่ากระท่อนกระแท่นเกือบหลับแต่กลับมาได้สุดท้ายครับ บีจี อยู่จ่าฝูงหลังจากผ่านไป4เกมนะครับทุกท่านฮะ หลังจากผ่านไป4เกมเนี่ย บีจี ปทุมครับ อยู่จ่าฝูงมี8คะแนนแต่แน่นอนแหละครับฟอร์มการเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ชนะ2เสมอ2แต่พวกเขา ยังไม่แพ้นะและ บีจี ปทุมเหลืออีก1เกมถ้าหากว่าพวกเขาชนะในเกมสุดท้ายที่จะเจอกับตรังกานูนะครับเขาจะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีและก็จะไปเจออันดับ2ของอีกสายหนึ่งก็คือสาย B ที่บุรีรัมย์อยู่ก็ต้องดูว่าใครจะเป็นอันดับ2ถ้าหากว่าเป็นอันดับ1ไปเจออันดับ2ถ้าเป็น2ไปเจอกับ1ก็จะไขว้กันแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเลยเนี่ยคอมเมนต์แห่งความจริงนะก็ต้องบอกว่าแฟนบอลน่ะเขาดีใจด้วยที่สโมสรจากไทยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่แล้วก็แฟนบอล BG เองเนี่ยเขามาคอมเมนต์นะเขาก็พูดแบบชัดเจนอะไม่อ้อมค้อมเป็นความจริงแล้วกันนะ คือเขาบอกว่าชนะก็จริงแต่รูปเกมดูแล้วอึดอัดสปีดบอลช้าจ่ายบอลไม่ตรงจับแป๊กนะแต่ไม่ต้องมาบอกผมให้ไปเตะบอลเองนะเขาก็บอกว่าเขาเป็นแฟนบอลไม่ใช่นักเตะอาชีพแต่อยากจะบอกกันตรงๆให้มันเป็นความจริงทุกท่านคิดเห็นกับคอมเมนต์นี้อย่างไรแต่ผมก็ต้องบอกนะว่าถ้าไม่ดีแล้วมาบอกว่าดีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดการพัฒนานะครับแต่ผมว่าทีมมันรู้อยู่แล้วแหละแต่มันก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้กันสักทีนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าเล่นบอลอืดช้ามากจ่ายไม่ตรงจับลั่นเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมา ท่านต่อไปนะครับบอกว่าชนะ 4-1 แต่ขอบ่นได้ไหมครับนะขอบ่นนิดนึงจริงๆเจอทีมจากเมียนมาเจอทีมที่ไฟดับในเวลาในสนามเจอทีมที่สนามไม่ควรผ่านรูปเกมไม่ได้เหนือกว่าได้ประตูจากความสามารถเฉพาะตัวเราจ่ายบอลไม่ตรงเราจ่ายบอลไม่แม่นหลัง2เมตรดูไม่มีประโยชน์จับบอลลั่นเสียประตูเท่ากับว่า BG United เนี่ย นะครับทีมที่ขึ้นชื่อว่าสนามซ้อมดีที่สุดงบประมาณมากที่สุดนักเตะเยอะที่สุด ใครอยากรู้ว่า BG จริงๆแล้วเนี่ยมันแย่แค่ไหนนะดูเกมนี้จบเนี่ยลองไปเปรียบเทียบเกมกับบุรีรัมย์ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะกระจ่างไม่อยากเปรียบเทียบแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วอาการหนักอันเนี้ยก็เป็นแฟนบอลที่บอกมาซึ่งก็ระบายและอัดอั้นตันใจว่าโอ้โหชนะดีใจแต่รูปเกมไม่ดีเลยนะครับอีกท่านก็บอกว่าดูแล้วมันอึดอัดจริงๆนะไม่ใช่แฟน BG ก็จริงแหละแต่ว่าตัวญี่ปุ่นเล่นดีและก็ขยันแต่เสียดายที่โดนริบประตูไปนั่นเองนะครับและอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสงสัยรอบรอง BG เจอบุรีรัมย์แน่ๆเลยนะฮะโอ้ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะครับแต่ล่าสุดเอาล่าสุดเลยดีกว่าทางสื่ออย่าง ESPN เนี่ยนะครับออกมารายงานข่าวใหญ่นะครับว่าในการแข่งขันสโมสรอาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทีมที่ดีที่สุดเลยเนี่ยมันไม่ใช่ทีมอื่นใดนะครับนั่นคือทีมจากไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคือเป็นทีมที่ in form หรือว่าฟอร์มดีสุดๆในการแข่งขันทุกระดับชั้นและพวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแน่นอนนะครับ หลังจากการที่พวกเขาเนี่ยเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็ลงสนามพบกับกงอาฮานอยเนี่ยแล้วก็แพ้ไปหลังจากนั้นมาเนี่ยโอ้โหชนะ 7-0 4-0 แล้วก็กลับมาสู่เส้นทางในการคว้าแชมป์รายการนี้นะครับต้องบอกเลยว่านี่คือทีมที่ยกระดับมาตรฐานมาได้ไกลสุดๆ ESPN ว่าอย่างนี้นี่คือแชมป์จากประเทศไทยนะฮะและพวกเขาเนี่ยมั่นใจอย่างแน่วแน่ในการที่จะไปถึงรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลถ้วยสูงสุดของเอเชียอย่าง AFC Champions League Elite ด้วยนะครับโอกาสในการเข้ารอบยังเปิดกว้างแต่ตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้วยนี้มันเป็นถ้วยเล็กอาจจะไม่เอาจริงหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้หลังจากแพ้ไปโอ้โหถล่มคาย่าถล่มบอร์เนียวนะครับทำให้ไล่ล่าการคว้าแชมป์ในถ้วยนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งออสมารอสเนี่ยได้สัมภาษณ์กับ ESPN นะและก็เปิดเผยว่าเป้าหมายสำหรับฤดูกาลนี้สูงจริงๆนะคาดหวังว่าจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันทุกรายการและก็คาดว่าจะเข้าสู่รอบถัดไปของ AFC Champions League Elite มันเป็นความท้าทายมากๆแต่เขาบอกว่าเขามีความสุขที่ได้คุมทีมบุรีรัมย์นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องไปยกระดับทีมปรับปรุงแล้วก็สร้างความท้าทายใหม่ๆทุกวันนี้เราพูดถึงวิธีการเล่นแล้วก็ปรับกันมาเรื่อยๆแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้แข่งในระดับนานาชาติแต่บอกว่าเลข2เนี่ยเสริมตัวมาเยอะไงสุพนัทเหมือนตาปีเตอร์ซูชนะครับทีมชาติออสเตรียแล้วก็มาตินโบอาเกียกองหน้าชาวอิตาลีและก็ต้องบอกว่ามันก็เสริมเติมแต่งเข้ามาเยอะจนปรับแม้ว่าจะมีโกรันคาวซิตลูคัสคิดปิมนะครับบิสโซลี่ยาโลพวกนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกแหละว่ามันมีความท้าทายในการจัดตัวและมันก็กดดันนะอันนี้คือสิ่งที่ยากสำหรับตัวบุรีรัมย์เองเนี่ยเขาเปิดเผยมานะครับผู้เล่นเอเชียผู้เล่นอาเซียนนะครับผู้เล่นต่างชาติเนี่ยแหละมันยากที่สุดในการจัดตัวในแต่ละเกมเพราะมันก็ต้องมีเรื่องของกฎและกติกาของแต่ละโปรแกรมการแข่งขันนั่นเองนะครับ บุรีรัมย์ครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะทำให้มั่นใจนะครับว่าเกมที่จะเจอกับ Lion City Sailor เนี่ยจะเป็นเกมที่พวกเขาสามารถครองเกมไว้ได้ทั้งหมดและก็จะไม่ประมาทเพราะว่าอันเนี้ยเคยชนะการท่าเรือมาในรอบแบ่งกลุ่มของ AFC Champions League 2 ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะรู้ตื้นลึกหนาบางในการเจอกับฟุตบอลจากประเทศไทยเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับโดยตารางคะแนนของบุรีรัมย์ตอนนี้มี6คะแนนตามคงอนานอยอยู่3แต้มที่มีอยู่9แต้มและวันนี้จะเล่นเจอกับ Lion City Sailor นะครับแล้วทางด้านคงอนานอยเจอกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ก็แย่งอันดับเข้ารอบอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วบุรีรัมย์อาจจะเป็นจ่าฝูงแต่ก็ต้องมาดูเรื่องของประตูได้เสียกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยบวกอยู่ถึง10นะครับไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับโอ้โหปราสาทสายฟ้านี่ยิงกระจายขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสโมสรจากไทยจะเข้ารอบได้หรือไม่ทั้ง2ทีมและจะไปเจอกันเองหรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่า มันแน่นอนนะครับปิดท้ายกันนิดนึงดีกว่านะครับที่ข่าวเรื่องของสุภโชคสารชาติเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยนะสโมสรปีนี้นี่โอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะว่าสุภโชคสารชาติอยู่ในช่วง pre-season ที่เกาะโอกินาวาโดยเดินทางเนี่ยไปถึงช้ากว่านิดนึงนะครับแต่ว่าการอุ่นเครื่อง3นัดไม่แพ้ใครเลยนะของทีมเนี่ยนะครับก็เลยมาอัปเดตให้ฟังว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างไดกิอิวามาสะเนี่ยที่เคยเป็นนักเตะ BC เทโรแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ของชนาธิปสงกระสินนะครับนักเตะในตำนานของคาชิมะแอตเลอร์พาทีมอุ่นเครื่องเฉือนชนะวีวาเรนนางาซากิ 2-1 นะครับโดยผลงานในช่วง pre-season เนี่ยซัปโปโร3เกมไม่แพ้ใครเริ่มจากชนะ FC ซีริโอเล่ทีมลีกประจำจังหวัด 11-0 โอ้โหยิงเยอะจังเสมอโทชิกิ SC J2 1-1 และล่าสุดชนะวีวาเรนนางาซากิ J2 2-1 นั่นเองนะสำหรับรายการนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า J2 เนี่ยจะเปิดฤดูกาลนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรจะไปเยือนโออิตะตรินิตะวันที่ 16 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามเรโซนักโดมโออิตะนั่นเองนะฮะอ่ะก็เอาโปรแกรมมาให้ดูเนี่ยตามเนี้ยเริ่มต้นจากวันที่ 16 เดือน 2 แล้วก็วันที่ 23 เดือน 2 แล้วก็ไล่มาเลยนะครับสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเกม away และสีแดงก็จะเป็น home game นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ